โอ้โหสำหรับช่วง Play Off ในวันนี้คุณผู้ชมลี่เล้งแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะเพราะว่าวันนี้
อืม ครับ
Play Off ก็เป็นโปรนบอีกแล้ว
อืมใช่ครับ
โปรนบจะพาไปพบกับใครและเขาน่าสนใจยังไงคะ
วันนี้จะพาไปท่านผู้ชมเนี่ยพบกับนักกอล์ฟคนหนึ่งเป็นนักกอล์ฟอาชีพนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็น
อืม
touring pro นะครับแล้วก็เล่นในในทัวร์อาชีพเนี่ยมาสักพักหนึ่งมาหลายปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือเขาเป็นนักกอล์ฟรูปร่างเล็กนะครับสูงเพียง
อืม อืม
หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเท่านั้นเองอ่ะผู้ชายนะ
อุ้ย เท่าลี่เล้งเลย
อ่าใช่แต่ว่า
<laughs>
สู้นักกอล์ฟตัวใหญ่ๆนะสู้นักกอล์ฟอ่าที่ประสบการณ์มากๆเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับ
ค่ะ อุ้ยอย่างนี้แล้วเขาเวลาเขาตีลูกกันพันลูกยังไงมันต้องมีเกี่ยวกับระยะการตีเนาะ
อืม อ่า นี่ไงน่าสนใจ
โอ้น่าสนใจค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้เคล็ดลับดีๆไปดูพร้อมๆกันค่ะ
อืม ช่วง Play Off ในวันนี้ครับผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ The Vintage Club นะครับวันนี้ผมมีนัดสัมภาษณ์กับนักกอล์ฟอาชีพคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักกอล์ฟที่รูปร่างไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ใหญ่นักนะครับแต่ว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จครับในการแข่งขันสิงห์ All Thailand Tour แล้วก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ไปได้ครับวันนี้ผมอยู่กับโปรโมวรัญอิสระภักดีครับ สวัสดีครับโปรโมครับ
สวัสดีครับ
ครับก็คือต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะค่อนข้างจะสนิทกันก็แต่ก่อนก็เล่นด้วยกันแข่งด้วยกันมานะครับแต่ว่ามาในวันนี้เนี่ยคืออยากจะทราบที่มาที่ไปนะของโปรโมนะครับ คำถามแรกเลยเนี่ยอยากจะทราบว่าเริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เริ่มเล่นกอล์ฟจริงๆตั้งแต่อายุสิบขวบครับ
ครับ อืม
แล้วก็แต่จริงๆแล้วก็ คือตอนเด็กๆเนี่ยเล่นกอล์ฟสนุกสนุกมากกว่าเหมือนแบบตามคุณพ่อไป
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มาเริ่มเล่นกอล์ฟจริงๆอาจารย์จริงๆเนี่ยตอนอายุประมาณสิบเจ็ดได้แล้วครับ
อืม
อ่าฮะ
คือสิบขวบเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าช้าเริ่มเริ่มช้ากว่าคนอื่นเพราะว่าสมัยก่อนก็นักกอล์ฟจะเริ่มกอล์ฟกันอาจจะเร็วกว่านั้นนะแล้วก็ในในการเริ่มเล่นกอล์ฟสมัยแรกๆของโปรโมเนี่ย ผลการแข่งขันในระดับเยาวชนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็ ไม่มีเลยดีกว่าครับคือแค่ไปตีแบบไปตี
อืม
แบบเหมือนไปเจอเพื่อนไป
ครับ
อะไรอย่างนี้มากกว่าตอนเด็กๆก็ไม่ไม่ได้มีผลงานอะไรเลยครับ
อืม อืม
ฮะ
แล้วแล้วแล้วมามาคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเอาเอาดีทางด้านกอล์ฟเนี่ยหรือว่ามุ่งมั่นเป็นนักกอล์ฟจริงจังเนี่ยตอนตอนตอนไหน
ก็ตอนนั้นอายุประมาณสิบเจ็ดแล้วครับ
ฮะ
ก็ ก็ต้องช่วงนั้นเป็นช่วงแบบเหมือนจะตัดสินใจว่า
ครับ
จะเราจะไปทางเรียนแล้วเข้ามหาลัยไปทำงานเป็น
อืม
มนุษย์เงินเดือนอะไรอย่างนี้เราด้วยความที่เราชอบกอล์ฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนชอบการแข่งขันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราจะให้เวลากับกับกีฬากอล์ฟ
อืม
เต็มๆนะ
ครับ
เยอะขึ้นนะเออจะลองตั้งใจซ้อมดูสักสักตั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม ครับ ก็คือสมัยเยาวชนผลงานไม่โดดเด่นนัก แต่พอมาอายุ สิบเจ็ด เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนนะฮะ ซึ่งไปไปคว้าแชมป์มาได้นะฮะ
ก็ตอนนั้นเป็นแชมป์ของ A class ครับแข่ง A class
อืม ครับ
ฮะ
แล้วแล้วหลังหลังจากจากอ่าให้เวลากับกอล์ฟเต็มที่เนี่ยคิดว่าอะไรเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมานะฮะแล้วก็อ่าจนกระทั่งติดทีมชาติได้
ก็คือจริงๆแล้วก็คือพอเรามีเวลากับกอล์ฟมากขึ้นซ้อมกอล์ฟมากขึ้นมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดก็มีทั้งแม่ด้วยแล้วก็มีโค้ชด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้น
ครับ อืม
ขึ้นได้เรื่อยๆครับ
อืม
จนตอนนั้นติดทีมชาติที่จะไปเอเชียนเกมก็ตอนนั้นอายุสิบเก้าครับ
อืม ครับ
ฮะ
แล้วแล้วผลงานผลงานในระดับสมัครเล่นหรือว่าในระดับทีมชาติเนี่ยของโปรโมมีมีอะไรบ้างครับ
คือเคยชนะประเภททีมบุตตาครับได้เหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกครับ
อืม
ครับ
ได้ข่าวว่าในในทีมนั้นเนี่ยเป็นเป็นสี่สี่นักกอล์ฟชั้นนำเลยนะนะตอนนั้นมีมีใครบ้างนะฮะในทีม
ฮะ มี มีโปรอาร์มครับ
อืมโปรอาร์มก็อยู่ในทีมด้วย
ฮะ ฮะแล้วก็มีเอ่อโปรพีท
ครับ
วรุษโฉมแชล่ม
อืม
ฮะ
อ๋อ ก็เป็นเป็นเป็นนักกอล์ฟอาชีพหมดละตอนนี้
ครับ
นะครับ แล้วโปรโมหลังจากที่เล่นอาชีพอ่าโทษครับหลังจากที่เล่นสมัครเล่นเนี่ยมามาหลายปีนะ
ครับ
turn pro ตอนอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองครับ
อืม แล้วผลผลงานหลังจากที่ turn pro มาแล้วนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือตอนแรกก็คือ turn pro ปีสองปีแรกก็คือยังยังไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากเพราะว่ามันเหมือนเราเราต้องเปลี่ยนแบบเหมือนเปลี่ยนสภาพจากนักกอล์ฟสมัครเล่นมาเป็นนักกอล์ฟอาชีพซึ่งเอ่อคนที่เราแข่งด้วยก็เก่งกว่าเดิม
ครับ อืม
แล้วก็พอการแข่งขันที่มันมีเงินรางวัลเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
มันก็ทำให้เราเราต้องแบบว่าคิดมากขึ้นตอนแรกก็ด้วยความที่เหมือนยังไม่ชินทัวร์ด้วยแล้วก็ยังไม่ชินกับกับสภาวะใหม่ที่เราเราได้เปลี่ยนไปครับมันก็เลยยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีก็แบบ
อืม ครับ อืม อืม
เข้ารอบบ้างตกรอบบ้างแล้วก็ยังไม่ได้แบบมีที่จะแบบขึ้นไปได้ลุ้นแชมป์อะไร
ครับ อืม
อย่างเงี้ยครับ
ครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับคือคือโปรโมหลังจากที่ turn pro มาตอนนั้น turn pro มา สาม ปีได้ไหมครับ
ได้ครับประมาณนั้นครับ
แล้วแล้วมาคว้าแชมป์ในรายการสิงห์ออลไทยแลนด์ทัวร์เนี่ยอยากจะอยากจะทราบว่าอ่าอะไรที่ที่เราพัฒนาขึ้นมานะจากจากการเล่นปกติจนที่สามารถทำให้คว้าแชมป์ได้เนี่ยคิดว่าตรงไหนเป็นจุดแข็งของเราที่ที่ทำให้ประสบความสำเร็จในในรายการนั้นได้ครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยครับที่ผมทำงานกับโค้ชมาก็คือประมาณหนึ่งปี
อืม
หนึ่งปีหลังก่อนที่จะคว้าแชมป์อะครับ
ครับ
ของของผมก็คือตอนนั้นพัฒนาเรื่องวงสวิงครับ
อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ตีสั้นมาก
อืม
แล้วก็ไม่ได้แบบตีสั้นมากทำให้แบบเสียเปรียบคนอื่นเยอะมากครับในการแบบจะตีตอนตอนที่เป็นโปรตอนแรกๆอะครับก็คือพัฒนาวงสวิงทำให้ตีหัวไม้ได้ระยะขึ้นตีเหล็กแน่นขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืม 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 นั่นก็คือการพัฒนาทางด้านเทคนิคหรือว่า mechanic ของสวิงไปแล้วนะ แต่ว่าผมอยากทราบว่าคือโปรโมเนี่ยเป็นนักกอล์ฟที่รูปร่างไม่สูงนะ ความสูงตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้า
เซนติเมตร ซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกับนักกอล์ฟในทัวร์เนี่ย ค่อนข้างจะลำบากหน่อยเวลาไปสู้กับนักกอล์ฟตีไกลๆนะ อยากจะทราบว่าเวลาที่เราไปยืนในจุดตรงนั้น ก่อนที่จะคว้าแชมป์ได้เนี่ยนะครับ ในด้านของสภาพจิตใจเนี่ย เราเรามีการเตรียมตัวอย่างไร หรือว่ามีการเพิ่มความมั่นใจของตัวเองยังไงนะ ให้ไปสู้กับนักกอล์ฟในในทัวร์ได้
โอเค คืออย่างแรกของของโมเนี่ยครับ เราต้องเชื่อก่อนว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ใช้ความสม่ำเสมอ
อืม ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติเราโมเนี่ยจะไปแข่งวิ่งกับนักวิ่งทีมชาติเนี่ย
อืม อืม
ให้โมไปแข่งวิ่งร้อยครั้ง
อืม
โมก็จะแพ้เขาร้อยครั้ง
ครับ
แต่สำหรับกีฬากอล์ฟเนี่ย
อืม
บางทีเนี่ยคนแฮนดิแคปยี่สิบสี่
อืม
บางหลุมเขาก็ตีใกล้กว่าเราได้
ใช่ครับ
แต่คนที่แฮนดิแคปยี่สิบสี่เขาไม่สามารถตีวันหนึ่งสิบสี่กรีนได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นกอล์ฟเนี่ยมันเป็นความแบ่งแยกของมือโปรกับกับมือ
อืม สมัครเล่น
มือสมัครเล่นเนี่ยมันต่างกันตรงความสม่ำเสมอและความแน่นอืนครับ
ครับ อ ม อืม
ก็เพราะฉะนั้นเราทำให้เราสม่ำเสมอ
อืม
ได้มากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่ลดความเสียเปรียบของความระยะที่เราห่างจากเขาเนี่ย
อืม
มันก็น้อยลงครับ
อืม
เราใช้ความสม่ำเสมอความ
อืม
แน่นอนของการตีของเรา แล้วก็
อืม
อาศัยลูกสั้น
อืม
ของเราที่จะไปสู้กับเขา
อืม
ครับ
นะครับ ก็คือความสม่ำเสมอเอาเอาไปชนะความไกล
ใช่ครับ
ตอนนี้ระยะ drive เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองร้อยหกสิบห้าหลาครับ
อืม ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ไกลถ้าเทียบกับนักกอล์ฟในทัวร์คนอื่นๆ
ใช่ใช่ครับ
อืม แต่ว่าก็คือสามารถยืนหยัดในทัวร์ได้นะฮะ แล้วก็
นะฮะ
เล่นจบในอันดับต้นๆได้ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ
นะฮะ
ทีนี้เนี่ยเป็นคำถามที่นักท่านผู้ชมคงอยากจะจะจะทราบนะครับ ก็คือตารางการซ้อมของของโปรโมในแต่ละวันเนี่ยมีมีความมีการซ้อมมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็คือหนึ่งวันของโมเนี่ยครับก็คือโมจะให้เวลากับครึ่งวันเช้าของโมเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นซ้อมลูกสั้นครับ
อืม
ซ้อมลูกสั้นแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นซ้อมไดรฟ์แล้วพอกลับบ้านปุ๊บก็จะมีออกกำลังกายนิดๆหน่อืยๆแบบ
ครับ อืม อ ม
cardio
ครับ
ปั่นจักรยานทำให้
อืม
เวลาเราไปตีหลายๆอาทิตย์หรือว่าในหนึ่งวันของเราอ่ะแล้ว
อืม
เราจะไม่ไม่ทรุด
อืม
อะไรประมาณนั้นครับ
ก็คือรูทีนที่ที่ทำสม่ำเสมอถ้าถ้าไม่ได้แข่ง
ครับ ใช่ครับแต่คือจริงๆแล้วนักกอล์ฟปกติเนี่ยสำหรับสำหรับโมเนี่ยโมสังเกตว่านักกอล์ฟปกติเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการที่ซ้อมลูกสั้นน้อย
อืม ครับ
ซ้อมชิปน้อยซ้อมพัตต์น้อย
อืม
กว่า ลูก drive
อืมครับ
กว่าที่จะแบบไปซ้อม drive ในสนาม drive อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คือจริงๆแล้วผมว่าลูกบนกรีนเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะสำคัญ
อืม
มากพอสมควรถ้าเกิดเทียบกับคนที่จะทำสกอร์ได้ได้ดีอะครับ
อืมก็ต้องพัฒนาลูกสั้นลูกพัตอะไรให้ได้ไม่แพ้ลูกลูก
ประมาณนั้น ครับ
long game
ใช่ครับ
นะครับหลังจากที่โปรโมคว้าแชมป์ไปแล้วเนี่ยในในสิงห์ All Thailand Tour เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จมามาขั้นหนึ่งละนะครับเป้าหมายต่อไปตอนนี้เนี่ยคิดว่าจะวางไว้อย่างไรครับในปีนี้
ฮะ ฮะ ก็คืออยากจะทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับเป็นเป็นคนไม่ได้แบบมองไปไหนไกลมากอยู่แล้วแค่อยากจะ
อืม อืมครับ
ทำทำทุกวันให้ดีแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นทุกวันให้ได้ในที่สุดแล้วจุดจบแล้วอะครับ
อืม อืม ครับ
ชีวิตเราจะไปจบอยู่ณจุดไหน
อืม
ก็
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่คือสำหรับโมโมว่าทำทุกวันให้ดีก็
อืม อืม
ก็ก็พอแล้วครับ
ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับ
ให้ให้รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นทุกวัน
อืม เราพัฒนาทีละนิดทีละนิดนะ
ฮะ
แล้วก็ภายในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ฮะ
คือนักกอล์ฟนักกอล์ฟส่วนใหญ่นักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยหรือว่านักกอล์ฟอาชีพเองก็ตามเนี่ยบางทีซ้อมเนี่ยหวังหวังที่จะได้ผลงานดีๆ ในระยะเวลาสั้น
ใช่ครับ
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ได้เป็นตามนั้น
ใช่ครับ
อืมนะครับ นี่ก็เป็นข้อคิดดีๆนะจากโปรโม สุดท้ายแล้วนะอยากให้โปรโมนะฝากถึงนักกอล์ฟเยาวชนนะครับ หรือว่านักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับที่อยากจะไต่ขึ้นมานะมาเล่นอาชีพเนี่ยนะครับ
ฮะ
อยากจะให้ฝากหน่อยว่าต้องต้องเตรียมตัวยังไง แล้วก็ควรจะมีการฝึกซ้อมยังไงบ้างนะครับ เพื่อจะให้มาถึงจุดตรงนี้ได้
ฮะ คือจริงๆแล้วโมว่าสำหรับเด็กเยาวชนนะครับ
ครับ
คือตีกอล์ฟให้สนุก
อืม
ตีกอล์ฟให้สนุกตีกอล์ฟให้ให้รู้สึกว่าเราอยากจะตื่นเช้ามาวันเนี้ยเราอยากออกไปซ้อมจังเลยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยวันนี้ต้องออกไปซ้อมอีกแล
อืม อื้ ม
วอะไรประมาณเนี้ยครับคือ
อืม
ขอให้ทำทุกอย่างครับถ้าเกิดมันเราทำแล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอะครับ
อืม
โมเชื่อว่า มันจะได้ดีครับ
ครับ
มันจะได้ดีกว่าที่เราแบบว่าโอ้ยโดนบังคับหรือว่า
อืม อืม โอ้ นี่
อะไรประมาณนี้
นักกอล์ฟเยาวชนต้องต้องฟังไว้นะครับคือคือเราต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะ
ครับ ใช่
นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเรามีความอยากแล้วเนี่ย รับรองทำได้ดีแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณโปรโมได้มากนะครับ ที่มาให้เกียรติกับทางรายการ Club eighteen นะ แล้วก็มาให้กำลังใจนะกับนักกอล์ฟที่รูปร่างอาจจะไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้สูงนักนะ แต่ก็
ฮะ
เป็นกำลังหนึ่งกำลังใจนะที่ที่ทำให้เห็นว่าเนี่ย สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะคว้าแชมป์ในการเล่นอาชีพได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณโปรโมมาก
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ตอนนั้นก็คือทั้งหมดครับในช่วงของ Play Off ในวันนี้ครับ
งานทุกๆอย่างผมว่าเราต้องสนุกกับงานที่เราทำแล้วเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับ
อ
อืมนะครับก็
ืมคนนี้นี่เอง
ก็โปรโปรโมนะวรัญเนี่ยเป็นเป็นต้องบอกว่าสนิทกันอยู่แล้วนะกับผมนะก็รู้จักมักจีกันเป็นอย่างดีเวลาแข่งเวลาอะไรอย่างงี้ก็เจอกันแล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางรายการขับเอทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ได้สัมผัสนะถึงถึงนักกอล์ฟที่รูปร่างไม่ใหญ่เนี่ย
อืม
จะบอกว่าทำผลงานได้ดีไม่แพ้นักกอล์ฟตัวใหญ่ๆเลยก็คือ
ใช่ค่ะ
อย่าท้อถ้าเราเราตัวไม่ใหญ่เนี่ยนะครับเกิดมาตัวไม่ใหญ่รูปร่างเล็กเนี่ยดูอย่างโปรโมเป็นต้นอืม
ค่ะ เนอะมันต้องใช้เทคนิคต้องอาศัยการฝึกซ้อมหลายๆคนชอบอ้างว่าก็แขนไม่ยาวขาไม่ยาวเท่าคนนั้นคน่นี้จริงๆไม่ได้นะคุณผู้ชมลองดูนะคะแต่สำหรับช่วงหน้าไม่อยากจะบอกเลยว่า
ใช่ อืมใช ใช่ครับ อืม
โปรนบอีกแล้วคุณผู้ชมแต่ถ้าอยากรู้ว่าในช่วงโปรช็อปของเราเนี่ยโปรนบจะควงแขนกับโปรคนไหนพาไปเลือกซื้ออะไรต้องรอช่วงหน้าค่ะ
อ่า ครับ